วันนี้เนี่ยจะเป็นการแถลง นะครับของหอการค้าไทยนะครับ ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในประเด็นเรื่องของดัชนีสถานการณ์คอร์รัปชัน ของไทยนะครับหรือเรียกว่า Corruption Situation Index นะครับ CSI เนี่ยนะครับเราได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 53 นะครับ แล้วก็มีการแถลงมาทุกๆ 6 เดือนนะครับโดยมาตลอด วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านอธิการบดี สวนีนะไทยรุ่งโรจน์แล้วก็ท่านอาจารย์ ธนวัฒน์นะครับพลวิชัยนะครับก็เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมคิดว่าเดี๋ยวขอให้ท่านอธิการบดีนะครับได้ชี้แจงตัวเลขเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดัชนี CSI ของ6 เดือนล่าสุดนี้นะคะ อยากจะให้ทำอะไรบ้างในตอนนี้ที่มีคนมาดูแลบ้านเมืองนะคะ อันแรกเลยนะคะเรียกร้องให้รีบปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเลยนะซึ่งกฎหมายที่อยากให้ทำคือลงโทษผู้กระทำผิดอย่างหนัก รุนแรงนะคะมีคนบอกว่าจำคุกตลอดชีวิตประหารยังมีเลยนะคะ นะออกจากราชการยึดทรัพย์นะคะให้มีบทลงโทษอย่างชัดเจนอันนี้ 88% ของคนตอบ รองลงมานะคะให้ประชาชนและเอกชนมีส่วน ร่วมในการตรวจสอบนะคะ จัดหน่วยงานให้มันสามารถมีระบบให้ตรวจสอบได้โดยภาคประชาชนอันนี้ก็ 85% อันที่3คือให้ปลูกจิตสำนึก คุณธรรมจริยธรรมแก่ข้าราชการนักการเมืองประชาชนเยาวชนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของระยะยาวต้องทำตอนนี้แล้วก็เพื่อผลยั่งยืนต่อไปนะคะอันถัดมาก็คือต้องเปิดเผยข้อมูลโครงการต่างๆอย่างโปร่งใสชัดเจนและก็ต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีข่าวสารมีมาตรการขั้นตอนการทำงานการจัดซื้อจัดจ้างการจะใช้งบประมาณนะคะพร้อมทั้งสามารถตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองและข้าราชการด้วย นะคะให้ มีการมีส่วนร่วมนะคะในการแจ้งเบาะแสการทุจริตนะเพิ่มช่องทางการรับเรื่องนะร้องเรียนแล้วก็คุ้มครองนะผู้ให้เบาะแส อันสุดท้ายก็เป็นการรณรงค์การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนะคะ ให้ประชาชนทราบมากขึ้นว่าสถานการณ์คอร์รัปชันเป็นยังไงเหมือนที่กำลังทำอยู่นี้นะคะให้องค์ความรู้แล้วก็ให้ทราบว่าผลกระทบของคอร์รัปชัน ต่อบ้านเมืองและต่อตัวเองเป็นยังไงนะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เป็นผลการสำรวจครั้งนี้ค่ะ
จะสังเกตเห็นเลยว่าเหตุผลที่พูดอย่างนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเราทำการสำรวจที่มีการตอบแบบจริงๆเนี่ยก็คือในช่วงต้นเดือนมิถุนายนจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ ต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์เฉพาะกิจ ที่บอกว่าเฉพาะกิจก็คือว่า 1. สถานการณ์ของการใช้เงินงบประมาณตลอดจนกระบวนการการทำงานของภาครัฐและการทำงานต่างๆของหน่วยงานต่างๆนั้น ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ตามกระบวนการปกติ นับตั้งแต่มีปัญหาทางการเมือง ช่วงที่มีการชัตดาวน์กรุงเทพโดยกปปส.นะครับการระมัดระวังในเรื่องนี้เนี่ยจะมีมากนั่นคือประเด็นที่1ที่เป็นข้อสังเกตแรกก่อนว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์เฉพาะกิจในการสำรวจในครึ่งแรกของปีนี้นะครับเพราะว่าทุกคนจะตอบโดยเอาประมวลผลของครึ่งแรกของปีจนถึงหลังจากเหตุการณ์คสช.อันที่2คือพอมีคสช.เนี่ยภาพที่ออกมาก็คือว่าจะมีกระบวนการในเรื่องของการทั้งนะครับ ป้องกันปัญหาการพนันนะฮะแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์เฉพาะกิจครั้งนี้เป็นลักษณะของความรู้สึกในเชิงบวกด้วยแล้วก็ข้อเท็จจริงออกมาที่เราบอกว่าดีที่สุดในรอบ5ปีคือตั้งแต่เราการสำรวจคือปี53จนถึงปี57เนี่ยนะครับนับได้5ปีเนี่ยสังเกตว่าอัตราการความคิดเห็นที่ปัญหาความรุนแรงคอร์รัปชันเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยที่สุด และก็มีสถานการณ์ของการลดลงมากที่สุด แล้วก็การคงตัวก็คือมากที่สุด นะครับสังเกตว่าสัดส่วน 15% ที่บอกว่าลดลงเนี่ยคือมันลดลงจนเขารู้สึกว่าเขาเห็นได้ชัด นะครับและสถานการณ์มันดูนิ่งๆนะการเพิ่มเนี่ยดูเพิ่มขึ้นในความเห็นของเขาเนี่ยไม่มากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราถึงพูดชัดเจนนะครับว่ามันดีที่สุดในรอบ5ปีในที่เราทำการสำรวจ การมองไปข้างหน้าเนี่ยสังเกตว่านับตั้งแต่ปี54มาเนี่ยอัตราการเพิ่มจะน้อยฮะและการคาดการณ์การลดลงเนี่ยจะเยอะมากนะครับ เพราะสังเกตว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่แม้ว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะกิจแต่มันเป็น turning point คือจุดเปลี่ยนที่ดีคือคนพร้อมให้มีการแก้ไขปัญหาและหวังว่าปัญหานี้จะคลายตัวลงได้อย่างเร็ว ตัวดัชนีเนี่ย มันอยู่ ระดับ0ถึง100ยิ่งใกล้เคียง100ยิ่งดีการต่ำกว่า50ถือว่าสถานการณ์นั้นยังไม่ดีเพราะฉะนั้นสถานการณ์คอร์รัปชันของเรานั้นยังถือว่าเป็นปัญหา แต่ลักษณะของการปรับขึ้นเนี่ยมันจะดีขึ้นค่อนข้างมากคือ7จุดนะครับแล้วก็นี่คือครั้งแรกของตัวเลขที่ดีที่สุดที่ทำการสำรวจมาเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราสามารถรักษาสถานการณ์นี้ได้ จนถึงสิ้นปีจนถึงปีหน้าเนี่ย การแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันของเราน่าจะแก้ไขได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเพราะสถานการณ์ในปัจจุบันคนก็บอกว่าดีขึ้นแนวโน้มคนก็บอกว่าดีขึ้นพอดูสไลด์ถัดไปเนี่ยนะฮะขอหน้าถัดไปเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าดัชนีนี้คือดัชนีที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ทำการสำรวจ5ปีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินการต่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังถ้าเราดูตั้งแต่เราทำการสำรวจในปี53นะครับ53เนี่ยสัดส่วนที่ตั้งแต่การตอบนะฮะ 16% จนถึงมากกว่า 35% เนี่ย2ตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับจะตกอยู่ประมาณ 54% นะครับ 54% ซึ่งเราก็ถือว่ามันค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะเห็นว่า สิ่งที่เรามาดูว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามาดูปี53เนี่ยอัตราการตอบ 6-10% เนี่ยตอบเพียงแค่ 15% นะฮะ แต่ว่าพอปี57เนี่ยอัตราการตอบ 6-10% เนี่ยมีแค่ประมาณมีถึง 29% คือการที่จะมีการระมัดระวังนะฮะตัวและมีการเรียกร้องเม็ดเงินเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลง นะครับเพราะนั้นเราถึงฟันธงไปบอกว่ามันน่าเป็นจุดที่ดีที่สุดในรอบ5ปีนะครับและที่สำคัญคือ การไม่จ่ายก็มีมากขึ้นทั้งที่ราชการก็ระวัง นะเอกชนก็ระวังการตรวจสอบการพูดถึงเรื่องคอร์รัปชันในเวทีต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันเป็นจุดที่ดีนะครับในเรื่องของการที่จะต่อติดในเรื่องของการป้องกันปัญหาคอร์รัปชันในอนาคต ดูเหมือนกับครึ่งปีนี้เนี่ยครึ่งปีแรกปัญหาคอร์รัปชันจะถูกลดวงเงินเรียกเก็บลงไป 10% โดยเฉลี่ย ต้องบอกว่าอัตราสูงเนี่ยยังมีนะครับอัตราเกิน50ยังมีไหมมี เราได้ยินมาถึงประมาณบางรายการบางโครงการ 70% นะครับ แต่มันเป็นกรณีน้อยแต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยเราพบว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 15-25% จากที่เราสำรวจมาตลอด5ปีที่ผ่านมา4ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ 25 ถึงนะครับ 35% เพราะฉะนั้น ครึ่งปีแรกปีนี้เนี่ยที่เป็นสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยมันมีสัดส่วนของการเรียกเก็บน้อยลงและสังเกตว่าสิ่งที่มันลดไปได้เนี่ยครับถ้าเราเอา 15% ถึง 25% เนี่ยนะครับวงเงินความสูญเสียจากการคำนวณคือประมาณ 150,000 ถึง 250,000 ล้านบาท เทียบกับ 25% ถึง 35% ที่สูงถึงประมาณ 350,000 คือเราประหยัดเงินได้ประมาณแสนล้านบาทนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าทุก 1% เนี่ยเราลดวงเงินของการสูญเสียไปในระบบเศรษฐกิจประมาณหมื่นล้านบาทที่อธิการบดีอาจารย์เสาวนีบอกเพราะฉะนั้นแสนล้านบาทถ้าเราสามารถประหยัดเงินตราแสนล้านบาทเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 0.5 ถึง 0.7% และทำให้โครงการต่างๆมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ขอย้ำนะครับนี่คือสถานการณ์ที่เป็นกรณีเฉพาะกิจจากการสำรวจที่เราเห็นว่าเป็นสถานการณ์เฉพาะยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าอนาคตปัญหาคอร์รัปชันนั้นจะถูกลดลงมากแค่ไหนแต่เป็นสถานการณ์เฉพาะแต่เชื่อว่าสถานการณ์เฉพาะนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากสัดส่วนต่างๆนั้นนะครับทั้งกำลังใจในอนาคตเชื่อว่าปัญหาคอร์รัปชันแก้ไขได้ มีโอกาสมีความหวังและวงเงินก็ลดต่ำลงมากคนระมัดระวังและก็คนพยายามแก้ไขร่วมแก้ไขสูงถ้ารัฐบาลนะครับหรือคสช.จะใช้จังหวะนี้ในการแก้ไขปัญหาต่อไปเชื่อว่าปัญหาคอร์รัปชันจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าดำเนินการอย่างจริงจังครับนี่คือภาพโดยจากการสำรวจโดยรวมครับ
เมื่อกี้เราฟังไปแล้วก็เป็นผลสำรวจจากทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจากนักวิชาการนะครับ ผมอาจจะให้ข้อมูล ในมุมมองของภาคเอกชนนะครับ ในฐานะที่เป็นรองประธานหอการค้าไทย แล้วก็เป็นเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันด้วย เมื่อกี้อาจารย์ก๊อฟได้พูดไปนะครับว่าผลสำรวจ หลังคสช.เนี่ย <coughs> ในแง่ทั้งสถานการณ์ แล้วก็ในแง่ทั้งทัศนคติ ดีที่สุดในรอบ 5 ปีนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนในลึกๆอันนี้เราพูดในวงเล็บนะครับว่าเอ๊ะ ทำเอาใจคสช.หรือเปล่าเนี่ย พยักหน้านะครับแต่ผมอ่านใจนะบอกเอ๊ะเนี่ยทำเอาใจทหารหรือเปล่าเนี่ยนะ มันจริงแน่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าแม้ดัชนีเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ดีขึ้นดัชนีผู้ประกอบการก็ดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นทำไมปฏิวัติมันดีขึ้นหมดนะครับ <coughs> ผมอยากพูดให้ฟังในจุดนี้ข้อเท็จจริงอันหนึ่ง ที่พวกเราย้อนกลับไป 3-4 ปีที่แล้วสมัยที่คุณดุสิตนนทนคร เป็นประธานหอการค้าไทย มิถุนายนปี 54 เราลุกขึ้นมาต่อต้านคอร์รัปชัน วันนั้นเนี่ยเราใช้คำว่าจุดเปลี่ยนประเทศไทย นั่นคือธีมในมิถุนายนปี 54 วันนี้มิถุนายน ปี 57 นะครับ คำถามว่าจุดเปลี่ยนประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ผมจะพูดให้ฟังว่า ในตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่เริ่ม ต่อสู้มากับพี่ดุสิตแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็ร่วมกันอยู่ด้วย แล้วท่านก็เสียชีวิตไปตอนนี้คุณประมวลสุธีวงศ์ขึ้นมารับภารกิจนี้แทนแล้วผมก็ยังเป็นเลขาธิการอยู่เนี่ยนะครับ หลายหลายคนในอดีตมีความเชื่อ ว่าการทุจริตคอร์รัปชันไทยเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้หรอก ประเทศไทยเป็นประเทศพิเศษเขาเชื่ออย่างนั้น นะครับประเทศอื่นเขาแก้ได้หมดยกเว้นประเทศไทยมีคนเชื่องั้นจริงๆถึงทุกวันนี้ยังมีคนเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ดูสถานการณ์ดูผลสำรวจ จากทัศนคติเองนะฮะ 84% ของคนเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นตัวเลขนะฮะ ต้องการมีส่วนร่วม 87% ไม่ยอมรับแล้วนะครับไม่มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวแล้ว สมัยก่อนมีสำนักหนึ่งพยายามที่จะทำผลสำรวจออกมา หายไปแล้วนะครับ หายไปแล้วนะครับ และผลสำรวจนี้ไม่ใช่เป็นสำนักเดียวที่ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไม่ใช่สำนักเดียวที่ทำปปช.ก็ทำตัวเลขสอดคล้องกันนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะพูดเลยว่า หลักฐานที่ชัดเจนก็คือตอนที่พรบนิรโทษกรรมทุกคนที่ออกมานั้นเป็นหลักฐานชัดเจนว่าประชาชนในประเทศไทยขณะนี้ไม่ยอมรับอีกแล้ว นะครับส่วนใหญ่นะครับคือเราไม่ได้พูดว่าทั้งหมดแม้กระทั่งจุดที่เมื่อกี้อาจารย์สวนีได้แสดงเห็นถึงเรื่องของว่า tolerance level ขณะนี้ก็ เรียกว่าคนจะไม่ค่อยยอมรับนะครับ เหตุของจุดเปลี่ยนประเทศไทยถ้าความเห็นผมนะครับผมอันนี้พูดแล้วผมคุณขีดเส้นใต้เลยได้เนี่ยในเรคคอร์ดว่า วันนี้ ผมเชื่อว่าประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแล้วครับ วันนี้คือจุดเปลี่ยนประเทศไทย ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับไม่ใช่ based on ผลสำรวจอย่างเดียวนะครับ ผมเนี่ยเข้าไป involve อันที่หนึ่งครับ นะฮะ เรารอมานาน ทุกคนบอกว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณใหญ่ๆอยู่2เงื่อนไข เงื่อนไขที่1นะครับซึ่งเรารอมานานแล้วนะครับก็คือว่า เราจะต้องมีผู้นำประเทศ ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะปราบปรามคอร์รัปชันจริงๆความสำเร็จที่เกิดขึ้นในสิงคโปร์ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในฮ่องกง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้และความสำเร็จที่เกิดขึ้นในหลายประเทศในการปราบปรามคอร์รัปชันจุดเริ่มต้นมาจากผู้นำประเทศ เราไม่เคยเห็นสิ่งนี้มา จนกระทั่งถึงวันที่ 22 พฤษภาคม ผมไม่ได้เชียร์นะครับ1 เดือนผ่านมาผมเห็น และหวังว่า จะมีตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้า คสช.ยังมีความมุ่งมั่น ในการที่จะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษแล้ว political will หรือ political determination ถ้าตัวนี้มุ่งมั่นอยู่เนี่ย โอกาสเปลี่ยน นะครึ่งหนึ่งเนี่ย 50% เนี่ย successful แล้ว นะครับผมหวังว่าโมเมนตัมอย่างนี้และความเชื่ออย่างนี้จะต้องทำต่อไป และใน1เดือนที่ผ่านมาเราเห็นความจริงจังซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเข้าไปจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวเคยมีใครกล้าจัดบ้างครับ เรื่องวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ ใบอนุญาตรอง4ซึ่งโอ้โหมันติดกันมาหลายปีแล้ว อีกหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งจะจัดต่อไปเพราะ success factor อันแรกเนี่ยเราเห็น เริ่มเห็นละ อันที่สองคืออะไรครับ อันที่สองเนี่ย อาจจะมากกว่าอันแรกอีกนะครับ ก็คือพลังประชาชน พลังประชาชนเนี่ยเราเห็นก่อนคสช.อีก เราเห็นมาตั้งแต่หลายๆปีผมทำงานเรื่องนี้ตั้งแต่ปี54เนี่ยผมเห็นมาตลอดและเห็นชัดๆจริงๆก็คือปีที่แล้วปลายปีที่แล้วตั้งแต่ตุลาพฤศจิกานะครับ สำคัญตอนนี้ก็คืออย่าให้พลังประชาชนเนี่ยแผ่วลงคสช.เองพวกเราเองเนี่ยสื่อมวลชนต้องช่วยกันนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยดีขึ้นจริงๆ ถ้าสามารถร่วมกันปลุกพลังประชาชน เอกชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมให้ความสำคัญอย่างมากคือ ข้าราชการนะครับ ที่จะร่วมกันมานะฮะขจัด เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ การปลูกจิตสำนึกในขณะนี้ผมคิดว่าสำคัญนะครับ ขณะนี้เราอาจจะต้องร่วมกันเชิดชูคนดีนะครับ แล้วก็ ทำยังไงให้คนที่เขาทุจริตเนี่ย เขารู้สึกละอายบ้างนะครับเดิมไม่ค่อยเขินนะครับในการทุจริตเนี่ย นะถ้าตอนนี้ผมว่าการปลูกจิตสำนึกเนี่ยให้กับคนรุ่นใหม่ แล้วก็การสร้างวัฒนธรรมในการทำความดี วัฒนธรรมในการที่เราจะรังเกียจการทุจริตเนี่ยหรือเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ตรงนี้คือโอกาสของประเทศไทย นะครับ เป็นโอกาสที่จะทำงานร่วมกัน ทั้งคนที่เป็นรัฐบาลและประชาชนเอกชน แล้วก็ ข้าราชการด้วย ผมจะขอสักสองข้อ ข้อที่3นะครับ คือกระบวนการยุติธรรมครับ เราดูกันมานานแล้วว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ศักดิ์สิทธิ์ ในอดีตไม่ศักดิ์สิทธิ์วันนี้คือโอกาส จะทำให้กระบวนการยุติธรรมศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ความไม่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักเนี่ยไม่ใช่ความด้อยประสิทธิภาพขององค์กรที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม แต่เป็นเรื่องระยะเวลา ระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าที่จะต้องจับกระทำความผิดปปช.ไปอัยการไปศาลเนี่ยบางที10 กว่าปีจนกระทั่งคู่คดีความอาจจะตายกันไปข้างหนึ่งยังจับใครไม่ได้เลย ตรงนี้เราสามารถที่จะ ใช้อำนาจที่มีอยู่เนี่ยนะครับ จัดกระบวนการยุติธรรมให้เร็วขึ้น อาจจะตั้ง นะครับ ศาลฎีกามีแผนกคดีอาญา อะไรนะฮะการเมืองเราสามารถตั้งแผนกคดีทุจริตคอร์รัปชันได้เลย แล้วถ้าคดีที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเข้า fast track เลยนะครับ กำหนดเลยว่าภายในไม่เกิน1 ปีให้เสร็จสิ้น ผมในฐานะที่ทำงานเรื่องนี้นะครับไม่ได้พูดจากจินตนาการ ได้คุยกับทางตุลาการ ได้มีการพูดคุยปปชได้มีการพูดคุยกับหลายหน่วยงานครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่นี้ ทำได้นะครับ แล้วไม่ได้ sacrifice quality ไม่ได้ทำให้ว่าคดีแล้วมันจะทำแบบลวกๆไม่ใช่ นะครับ กระบวนการในนี้มันสามารถที่จะ re-engineering ให้เร็วขึ้นได้ อันที่4นะครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของการป้องกัน เมื่อกี้ที่อาจารย์สวนีได้พูดถึง เมื่อกี้หลายๆหัวข้ออันหน้าสุดท้ายเลยเนี่ย จะเห็นเลยว่าการป้องกันขนาดนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด การปราบปรามเนี่ยนะครับใช้เวลายาว ถึงแม้จะลดระยะเวลามา แต่การป้องกันเนี่ยนะครับทำแล้วเนี่ยมันเห็นผลเลย มันไม่ต้องไปปราบปราม เพราะว่าเราสามารถที่จะไม่ทำให้การทุจริตเกิดขึ้น เงินที่เป็นแสนแสนล้านที่เมื่อกี้อาจารย์สวนีได้พูดถึงว่าทุก 1%ที่เราสามารถ save ได้จะ save ไปเงินประมาณหมื่นล้าน แต่เมื่อกี้เห็นตัวเลขประมาณว่าลดไปแล้ว10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก จริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปตามดูอีกที แต่ว่าจากผลสำรวจถ้า 10%แสดงว่าเราสามารถ save เงินได้เป็นแสนล้าน แสนล้านนี่อย่าเข้าคลังนะแสนล้านเอามา จะไปขึ้นเงินเดือนข้าราชการจะไปสร้างโรงพยาบาลจะไปสร้าง ถนนหนทางเนี่ยผมว่าทำอะไรได้เยอะ การป้องกันขนาดนี้มีกฎหมาย ของปปช ซึ่ง มีอยู่แล้ว แต่ยังบังคับใช้ไม่เคร่งครัดนะครับ ถ้ามีการบังคับใช้กฎหมายรู้สึกจะเป็นข้อแรกใช่ไหมที่อาจารย์เขียนเนี่ยปรับปรุงกฎหมาย คือผมคิดว่ากฎหมายเนี่ยไม่ต้องไปแก้หรอก ตอนนี้ปัญหาเราไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมาย ปัญหาอยู่ที่ enforcement คือการบังคับใช้กฎหมาย ใช้ให้จริงจัง ใช้เคร่งครัด เอาจริงเอาจัง และดึงประชาชนเอกชน และข้าราชการดีๆ เข้ามามีส่วนร่วม ผมคิดว่าการทุจริตเนี่ยจะทำได้ยาก ยากขึ้นมากๆ ผมกล้ารับประกันนะครับ เราเห็นปรากฏการณ์เพียงแค่เดือนเดียวอะ เราแค่เปลี่ยน ผู้นำที่เอาจริงเอาจังเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ ถ้าอยู่กันอีก 10 ปี 20 ปี ผมไม่ได้เชียร์อย่างนั้นนะผมพูดในเชิงทฤษฎีนะครับ หมายว่า ในเชิงหลักการว่าถ้ามีผู้นำดีๆอย่างเงี้ย แค่1 เดือนอ่ะมันเปลี่ยนประเทศไทยได้ขนาดนั้นอ่ะ ถ้าอยู่กันยาวๆ เราไม่คิดหรอกว่ามันจะเปลี่ยนประเทศไทยทั้งประเทศได้ เชื่อผมครับมันเปลี่ยนได้นะครับ ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ